บอกอะไร
เอาไว้ ตั้งใจฟังนะ
มึงทำวะ
พี่จะ ค่อยๆบอกช้าๆชบาตั้งใจฟังพี่นะ
เดี๋ยวกูมานะทำเผื่อกูเยอะๆนะเดี๋ยวกูรออยู่ข้างหลังเต็มที่เลย
ตื่นเต้นแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะบอกอะไรชบาทำตัวไม่ถูกเลยจ้ะพี่
ไม่เป็นไรหรอกนะ ทำตัวสบายๆเราเพิ่งจะเจอกันครั้งแรกเอง
จ้ะพี่
น้องจ๋า พี่อยากจะสา
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
รภาพ
ขอบคุณนะครับ
ให้ น้องได้ทราบถึงความในใจ
ฟังอยู่เนี่ย
หากคืนเก็บงำกล้ำกลืนต่อไป พี่คงขาดใจ ถ้าหากไม่ได้เฉลย
พี่จ๋า น้องปรารถนา เคียงไกล โปรดจงเชื่อในวจีพี่เอ่ย คำรักคำนี้น้องยังไม่เคย
ทำไมเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
จริงหรือเปล่า
ไม่เคยเจอ กับใคร จริง
แรกพอได้เห็นหน้าก็นึกรัก
แรกพอได้รู้จัก ก็ปักใจ
ยิ่งได้พูดได้คุยยิ่งหลงไหล
ยิ่งพออยู่ใกล้ๆก็ยิ่งรัก
น้องจ๋า พี่อยากจะขอ คำตอบ เจ้า ชอบหรือช่างอยากฟังจากปาก
เอ่ยเพียงสั้นๆแต่มันคงนัก
เอ่ยคำว่ารัก ให้ฟังสักครั้งได้ไหม
ตายแล้ว อยู่ๆจะมาบอกรักได้ ไงชบาเขินไปเหมือนกันนะพี่อัศวินา
ชบาไม่ต้องกลัวนะ ต่อไปนี้เนี่ยพี่จะดูแลซ่องโจรทุกคน ทุกคนในซ่องโจรเนี่ยสำคัญกับพี่หมดทุกคนเลย ต่อไปมีเรื่องอะไรหรือใครมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับชบาเนี่ย จะเล็กหรือน้อย ชบาก็ต้องบอกพี่ให้พี่ได้รู้รู้หรือเปล่า
แต่พี่อย่าโหดกับทุกคนได้แต่ว่าอย่าโหดกับชบานะชบาเป็นคนอ่อนไหวง่าย
แรกพอได้เห็นหน้า ก็นึกรัก
แรกพอได้รู้จัก ก็ปักใจ
ยิ่งได้พูดได้คุย ยิ่งหลงไหล
ยิ่งพออยู่ใกล้ๆก็ยิ่งรัก
น้องจ๋า พี่อยากจะขอ คำตอบ เจ้า ชอบ หรือชัง อยากฟัง จากปาก
เอ่ยเพียง
ขอบคุณนะครับ
สั้นๆแต่มัน คงนัก
เอ่ยคำว่ารัก ให้ฟัง สักครั้ง ได้ ไหม ได้หรือเปล่า